เขาอาจจะอยู่เขาอาจจะจับมัด
เจ้าหน้าที่น่ะเขาเขาเขาเอาได้ทุก
โอ้
ใส่นะฮัน
เวลาได้ยาย
ยเขามีรถแวนเขาล็อกไว้อย่างดีแล้ว
เขามีเขาล็อกแล้ว
เขาเขาเขา
เขาล็อกประตูไว้อย่างดีเลย
เขาได้อันนั้น
รถแวนน่ะรถแวนเจ้าที่น่ะ
อ๋อ เออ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 นึกว่าเป็นกระบะนะมันคงจะไม่
เขาล็อกไว้อย่างดีเลย ไม่ใช่
ไม่ใช่
ให้นั่งตามลำพังแล้ว
เป็นรถหลังคาแวนน่ะ
นี่นี่นี่ อันประถาม
อ๋อจ้ะ
มันโดดลงแล้วก็มีความผิดด้วย
ผู้ใหญ่ต้องหูจักเนาะ
เนาะนั่นแหละ ก็นั่นแหละ
ผู้ใหญ่ต้องหูจักถามผู้ใหญ่
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
เห็นยายลง เยและก็นะคะ FC ยังไม่ได้ไปแต่ใน
วันนี้น้ำหมอกคักเลยมองบ่เห็นไผนะ
อาจารย์โอ้นายมาปลุกถึงบ้านแล้วค่ะ
อืม อืม
นายมาถามแล้วนะคะ
วีออสไม่ต้องไปเลาะแล้ววีออสไปพักสายตาเลยเขาบอก
เออไปนอนเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวอันไม่ไหวได้วีโอตเอ้ยเพราะว่านี่ตอนกลางวันเราคงจะไม่มี
จะเห็นบ่ไว้พี่
ดันดันค่ะดันสอง
อะไรเนาะคะ
ไปถามผู้ใหญ่หันผู้ใหญ่
พันค่ะหนึ่งพันเสือพาไปด้วยยายเฝ้าบ้าน
ก็นั่นแหละจ้ะเดี๋ยวไปถามผู้ใหญ่เนาะนะคะเดี๋ยวเราลงไลฟ์แล้วไปถามผู้ใหญ่กันเนาะแม่
เว้
สาธุสาธุข้าพเจ้าขอ
ไม่ต้องไปถาม
รางวัลที่หนึ่งโดนสี่ใบนะคะคุณประกาวันอืม
พระดังพระภู ยกพลโหูถวายพระพุทธถวายพระธรรม
น้อมนำพระสิพาน
น้อมนำจากบาทพระสงฆ์สงฆ์ต่อพระนิพพาน
รอน้าตายส่งข่าว นะคะโอ้นะคะ
ไฟพบดวงแก้วขอให้แก้วจากโกงมาร
ยายลองรู้ว่าสันน้าตายรู้แต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ไฟพบพระนิพพานจากการนั้นใกล้นี้เถิดสาธ
น้าตายไปไหนคะไม่ออกมา
ุ
เอาหน้าตายเขาไม่ออกมาอยู่แล้วตอนเช้าน่ะ
โดนแกงหม้อใหญ่อีกแล้วว่าจันนะคะ เอาไปแล้วหนึ่งคนนะคะในก็นอนที่ไม่นอนมีจ่าเอ็มเอ็มเดอร์และมีออสและเบ่าวต่อยโกโก้ไลท์โอ
ต้นฮักด้ว้ยค่ะ
ถามจ่าเอ็มเลยค่ะ
ยายยังไม่มีคืบหน้าค่ะ
ตื่นหรือยังจ่าเอ็มลุงพลก็รู้ค่ะเปิดไฟด้วย
ยังไม่มีคืบหน้าแล้วค่อยจะเฝ้าอยู่นี่แหละวันนี้น่ะอืม
ค่ะมีอะไรคืบหน้าบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ยังมิดชะม้อยจ้อยเจ็บนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ มิดชะม้อยคือยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ มารามบอกเอาไปอ่าจ้านะคะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรก็มาใส่บาตรเนาะ
นอนนา กลแล้วค่ะแอดประจันแมนนะคะกลแล้วค่อยนะถ้าตีหนึ่งตีสองนะค่อยบ่ได้ไปนั่งดอกเด้อ
อืม ทีมหมีแพนด้า สวัสดีค่ะ
มาดามบอกว่าอะไรด้านหนึ่งคนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ คุณแม่ทีคนสวยจ้าสวัสดีนะคะ อ่าใช่ไปหนึ่งแล้วว่ากันนะคะ
เราจะไม่ได้หูคนเลย
อ๋อก็กลางคืนจะพึ่งใครได้นะคะ
อายายมาแล้วได้
นะคะเอาไปเรียบร้อยแล้วค่ะหิ้วมาหิ้วก็ไปแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดขออนุญาตอ่าใส่บาตรแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาคุยใหม่นะคะ FC เนาะเดี๋ยวใส่บาตรแป๊บนึง
ใส่บาตรก่อนนะคะเดี๋ยวค่อย
นอนตีสามสิบนาที
มาดาม โอ้โอ้ น่าสงสารเนาะอืม
แต่สร้างร่างได้ที่
สา ธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาและอาจารย์ บรรพบุรุษที่เคารพทุกท่านทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันมีส่วนได้ในกุศลผลบุญของฉัน ถ้าเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เถิดสาธุ เอาให้อาจารย์
โอ้ย ซื้ออันนั้นซื้อให้เขา
สมบัติผักพายแกงหน่อไม้บอกอาจารย์
เออเออตัวนั้นมัน
หน่อไม้และอาจารย์เลย
ไม่
โอ้เพิ่นนั่นยาย
ขึ้นไปนั่งอันจันเตะอันนะ
อืม
ผู้บ่อื้อก็เช้าก็
รอไปเจอไปสลิดคือพ่อเสริมว่าได้หรอ
ให้โพะ
นี่ละแต่ว่ามันละคือหลวงพ่อเสือว่าอันเอามาสีหัวเพิ่นจ้า
ผู้ชานมัน
ตาช่างกำลังมานะคะ ตอนนี้นะ
มันเหม็นอยู่บ่
เออค่ะที่ค่ะหนึ่งนะคุณประกานะในซอยบ้านตาชาญมีรถตำรวจไหมคะตอนนี้ไม่มีนะคะไม่มีค่ะถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเป็นที่ตาชานะเออก็รอไปรับสองหนึ่งนะคะตาแวะหน่อยนิดนึง
ในซอยนั่นแหละ อยากถามความรู้สึกบ่
ตารู้อะไรไหมเมื่อคืนน่ะ
ไม่รู้
นาน โอ
อย่าว่าแต่เอสตกข่าวเด้อตาชาญก็ยังไม่รู้นะคะ FC
้ เจ้าเจ้าไม่รู้บ่
ไม่ใคร
เขาบอกว่ามีเอ่อรถตลอขึ้นไป
เออจริงอะผู้
นี่ซอยซอยที่เจ้าขึ้นไปนั่นแหละ
ตอนข้ามบ้านนี่นะบอก
เออ
จะอ่าเข้าบ้านนะดึกแล้ว
ดึกแล้ว ดึกแล้วไม่รู้ แต่ว่าตอน
ตีหนึ่งอะ
ตีหนึ่งไม่รู้แต่รู้ตอนตอนตอนหัวค่ำ
เออ หัวค่ำ อ่า
อ๋อ
หัวค่ำที่ที่ที่รถที่รถสีดำตำรวจลงมาน่ะเออรู้อยู่ว่ารถ
อ่า
เออ เขาขึ้นไปหา
อ่า
เออแม่ชมพู่มั้งเขาคิดเท่านั้นแหละ
อ่า
อ๋อ
เออแต่ตอนตอนดึกอะไม่ไม่รู้
ไม่รู้เนาะเพราะว่า FC เขาบอกว่า เห็นว่ารถเจ้าหน้าที่ขึ้นไป เอาไปหนึ่งคน แต่ซอยนี้แต่ไม่รู้ว่าใคร
ในโชยเจ้าน่ะน่ะ ในโชยเจ้าน่ะนะ
อ๋อ เหรอ
จ้ะ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งมึงเนาะ
ช่วงสี่ทุ่มนะตาชาน
ช่วงสี่ทุ่ม
เนี่ย
มีรถ
นะ
ยายเอ้ยยายฉันเอ่อเขาบอกให้ยายไปดูหน้าตายหน่อยตอนเนี้ย หน้าตายอยู่ไหน
ตั้งแต่ก็อยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วไปกรีดยาง
มั้ง ไม่รู้สงสัยอยู่บ้าน
อืมไปเบิ่งมึงเนาะเขาก็ดี
เขาก็เดินไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ไปไปปูไปไปเอาข้าวกับพระชะก่อนไป
โอ้ย
มันก็ไม่เจอจะเอาพระแล้วเนาะ
เนาะก็ไปดูลูกก่อนนะเนาะ
โอ้
ก็ไปดูลูกบอลเด้อ
ไม่ใช่ไม่
ไม่ไม่เอาตะกร้าไว้นี้นะเอาตะกร้าไว้นี้ถ้าถ้า
เออ
ถ้าถ้าพระมาก็เอาเอาของอันนี้เดี๋ยวไปดูไปดู
อืม
อ่าตาชายก็ร้อน
ก่อนว่าว่า
อืม
ใจ
ใช่ใช่ใช่
เออไปเจ้าไม่รู้นะค่อยถึงบอกนะ
ใช่ใช่
แล้วเราไม่รู้จัก
อืมเราไม่รู้นะคะ
ก็ไม่รู้จักนี่แหละถึงบอกแกนะ
แล้วก็มีจักแล้วเราก็ยังมีจัก
เนาะแต่คนก็ยังไม่รู้จักเนาะ
ใครก็ไม่รู้เจ้าเจ้ารู้จักไหมไม่มี ไม่มีใครรู้เลยเพราะว่าตีหนึ่งเขาก็นอน
ไม่มีใครรู้เราดึกขนาดนั้นแล้วน่ะ
ไม่ได้นอนเมื่อคืน
แล้ว
เขาหูจักแค่เขาโลดูเขาตำรวจแล้วออกมาพื้นที่บ้านเรา
อืม เนาะ
ไอ้ตายมันไปกรีดยางบ่เนาะ
เจ้านอนคักเทพาค่ะนะคะ
มันไม่ไปแล้ว
นอนคักคงแล้วตื่นหนึ่งตีสองจะค่อยไม่ได้ว้าวเด้อนะคะ แต่ว่าตีสี่นี่แอดจะลุกมากี่เห็นนะแต่ว่าไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครไม่รู้ แต่เพียงแค่รู้ว่าขึ้นไปซอยนู้น
แล้วก็เห็นคนหนึ่งคนนั่ง
อืม
โอ้ไม่
ข้างหลัง
จ้า
เป็นไรค่ะ ปู่ชานไปดูหน้าตายแล้วไม่เป็นไรอยู่ค่ะ อยู่อยู่อยู่
FC ยังว่าไม่ได้นอนเลยนะคะ
อืม ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกหน้าตาอยู่บ้านครบ
ต้องรอก่อนนะคะ หลับหลับตื่นตื่นค่ะแม่พีวสันนะคะ
เออข่าวดีลุง
บ้าออดเอาไปกระตาเท่า
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวเรามาจากตัวตา
อืม
เดี๋ยวเราเอามาส่งเท่านี้ล่ะ
เท่าเอ้ยเอามา
อืม
มืออยู่แล้วมันไปเอาตัวว่ามันดื้อตัวมันไปเฮ้อไม่ได้เบิ่ง
อ่าใช่ ก็ไม่ได้นอนเลย
ตายก็ได้ยิน
เวลามัน
วี
แต่เสียง
ไปนะ
ออสไปนอน
รถ
ขามาจะมาเมื่อ
ฮะ
ได้ยินแต่เสียงรถขึ้นไปหาถุม
แจง
เออ แม่น ตอนนั้นน่ะแม่นอยู่ FC รายงานบนเลยละข้าวกองอยู่บ่แม่นข้าวขี้ตัวหรอก
จ้ะเมื่อคืนแม่ใหญ่ไปฉลองวันเกิดพี่นิก
เดี๋ยวว่าเอฟซีพันว่าเขาพันไม่ได้นอนเมื่อคืน
เขาก็ไล่สดอยู่แตพีได้ตายวะนะเขาไล่สดอยู่หน้าบ้านลุงพลพี่ได้
พี่จิมมี่ เมื่อคืน
เออ แม่น เขาอยู่ยามยานลุงยาเขาเป็นห่วงลุงพลอืมยูทูบเบอร์นะไม่ได้นอนไม่ได้หลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปวดแม่พีเลยใช่ไหม FC ยังรู้กว่าแม่พีนะคะ <laughs> โอ้ยโนแต่เข้ามาแตรับโน
อืม
นั่นมาตาชานเนาะมาตีหนึ่งตีสองเขารับเราได้เนาะ
ขนาดปูชานยังไม่รู้เลยค่ะ
ขนาดตาชานก็ยังไม่รู้เลยนะคะ โอ้ยโน
พระมาแล้ว
คุณสุพลกดให้แล้วนะอ่าหมอกเยอะมากมากๆครับนะคะ ใช่
โหวันนี้หมอกเยอะสงสัยผลจะเลิกแล้วนะมั้งไม่ผลไม่ตกบ่
จ้า
มีแดดกับฝนสองอย่าง
ข่าวบอกให้นอนเลย
ยายลองบอกให้ไฟชานไปสอนน้องตา
ไม่ที่ยังสร้างเป็นให้แล้วไม่ดี
ดูหน้าแต่
ขอบคุณค่ะ
ด้วยนะคะอ๋อ
ให้แล้วไม่ได้นอนเลย
โอ้ยปูหน้าแต่ได้สะ
เฮ้ยแต่ว่าเปลี่ยน
แต่นอนนะ
ฮะ
เนี่ยนอนดูหน้าบ่
ตอนนี้บ่ค่ะหรือยังไง
โอเค
ตอนนี้แล้วยังไม่มาอยู่ไปแต่เมื่อ
นี่
เฮ้ยยาย
คืนมาแล้ว
ฮะ
มาอ่านคอมเมนต์
นี่พี่อยู่น้ำค่อย
ฮะ
น้ำค่อยก็มี
แต่แม่แต่อยู่แต่หน้าแต่เมื่อคืนนี้
ไหน เบิ้งแน่
คืนมันคอมเมนต์มา
เอาไปเบิ่งมึงหนู
แมนแมน
ฮะ
อืมเขาเว้าอยู่นะ
โอเค
อืม
มันมาก็มาสิ
เรารู้กัน
บ่ตัวดอกนะ คนน่ะเชื่อ
เนาะ
เออ เชื่อพันเปอร์เซ็นต์เลยพอนะ
สิบเนี่ยเนี่ย
กระชิบได้ไหม
กระสิบเนี่ยกระสิบเนี่ย
ยัง ยังไม่ได้กระซิบ
เอาเดี๋ยว
กระสิบเนี่
ไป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 ้
ยแม่เอ ยข่อยหูเนี่ย
กระซิบหน่อยเดียว
เออ
เราก็กระซิบเราซีมเอานะคะ FC
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นปสี่ยังไงเราก็ต้อง
บางอย่างเราก็ซีมเอานะคะ ขอบคุณค่ะคุณสุภูนะคะ
สลอง
ฉลอง
อืมวีออสไปนอนปรากฏ
สลิปเนี่ยแม่สลิป
ก็ได้นะตอนนี้วีออส
หู
สลิปเพลออ่านอยู่ในนี้
คงจะนอนไม่หลับแล้วค่ะเพราะว่า ลุ้นอยู่กับ FC เหมือนกัน
อ๋ออยู่ในคอมเมนต์
เฮ้ยอ่าน
นะคะ
นี่บ่
อยู่นะ
วีออสก็ลุ้นนะคะฮะ
ฮะ
มาเบิ่งของ
ไหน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 
ไหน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 
มาเบิ่งของคอยนี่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 
ไหนไหน ไหน
ฮะ
คนเบิ่งคอยนะคนดูคอยนะ
โอ้
อ๋อทัว
อะไรยาย
สองพัน
แจ็คพอตแตกแล้ว
พาดโดบักโม่บักแดง
มักโม่มักแตงเด้อมื้อนี้เด้อมาเลยค่ะฮะ
ยายดีใจ FC ไม่ได้นอนค่ะวาชันนะคะ คุณส้มเกลี้ยงนะคะ
อหย่างเมื่อกี้นี่ยาย
ไหนอ่าน
อ่า จ้าแม่นค่ะคำไหนที่ไม่ไม่สมควรอ่านเราก็จะไม่อ่านออกนะคะ คุณจิดาภานะคะ
ลุงพลเป็น
ท่อน
จ้า
ลุงพลอะไรนะ
อ่า
โอเคนอนอะไร
ไป
ป้าบ้านนะไปบ้านแม่ออฟนะคะ ไปหมู่บ้าน
แม่พีมากดไลค์ให้แล้วนะ
ลุงพลเป็นคนมีบุญ
แม่ใหญ่ไป
ฟ้าหลังฝนทุกคนจะต้องมีความสุข
มียูทูบเบอร์คุ้มกันคุ้มครอง
แม่ใหญ่ไป
พี่ออสไม่
ไม่ต้อง
อยู่
ต้อง
ห่วงนะแต่หรอกอ๋อ
ลบคลิป เปลี่ยนตั้งค่าเก็บ
ยายอารมณ์ดี
เอ้า เฮ้ย
ฮะ
ก็ไปตอนแรงๆครั้ง
นี่นะ นี่ได้เฮ้ยคุณนี่ประมาณนะ
ไปนอนพุ่น
วีออสไม่ต้องเอ่อลบคลิปเปลี่ยนตั้งค่า
เปลี่ยนตั้งค่าเลย
เออจะลบระบอก
ยังปล่อยไว้ส่วนตัว
อ่าเออเออเออโอ้
โอ้
ปล่อยเอาไว้ส่วนตัวปล่อยเอาไว้ส่วนตัวปล่อย
ยถูกใจละ
แมน
เมียตั้งหาหน้าที่นั่นน่ะปล่อยตัดไปสอง
เนาะ
อ่า
นาทีคือ
แมนนะคะ
เออเออเออถูกต้องแล้วอ่า
เออ
อรุณสวัสดิ์แม่พีน้องพลอยคนสวยครับ
เขาไปค้ำแล้วว่า
กดดันแล้วครับสู้ๆจ้านะคะ
ฉลองยาย
คิดดีทำดีปฏิบัติดีนะ
นี่อย่างน่ายาย
ว่าแม่ใหญ่ไปมุกว่าไปงานเกิดของโอ้
คะ ถ้าเป็นอย่างที่อ่า ถ้าเป็นอย่างที่ FC เม้นเข้ามานะคะโอ้ย
อ๋อเป็นงานวันเกิดเมื่อคืนนี้
เราก็ดีใจนะคะ
โอ้ย ถ้าเป็นเหมือนที่ FC บอกนะ
เราฉลองครั้งใหญ่เลย
สามวันสามคืน
เนาะยาย
ฉลองเลยยายไม่ต้องไลฟ์สด
เจ้าจะเฮ็ดหยัง
อะไรนะ
ฉลองใช่ไหมเบิ้งมามามา
อิ๊ ว ถูกใจยายลองจังเลย วันนี้วันที่รอคอยนะคะ
โอ้ ย ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างที่ FC ซิมซิมมาเนาะนะคะ
อ่า
อะไรจ๊ะคุณป้า
อ่ะค่ะค่ะถูกใจนะคะ
ตกข่าว
มาดาม
ยังไม่ได้นอนเลยแม่นะคะ
เอาแต่คลิปนั่นแหละอันนั้นนะ
ตกข่าว
สนใจมั่งเนี่ยในข่าวนะ
สวัสดียามเช้าค่ะดูไลฟ์สด
อะไรคะ
เอ
อยู่เกือบทั้งคืนจาก
อโอ้ยสิบนาทีแล้ว
เขาบอกว่าอะไร
หลายช่องนะคะ
ขอ
ฮะ
ขอจบคลิปแค่นี้นะจนสิบนาที
ที่ติดเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ยตายแล้วเนี่ยขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย